ภาษาคน
ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วนะ
ไอ้นั่นไงโฆษณา
แคทตี้ชอบแฟนเธอมากเลยสมัยที่อยู่นั่นอะไรนะคะ ลอนดอน ลอนดอน ตลกมากเลยลอนดอน
อ้าวครบแล้ว
พี่ต้นอ่ะทำเหมือนอ่ะ โอ้ยยาแต้มสิวที่หายอ่ะ
เราล้มหนักไม่ใช่เหรอ
กับเฟรมไง
วันอาทิตย์มันจะมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่มันปล่อยผี
เต็ม
ทรงพี่สวยปะ ทรงผมพี่สวยปะ
แบะ
มีน้ำหนักที่ลดอีกแล้ว
ฮะ
แล้วหกสิบสองแล้ว
โอ้
ไม่รู้เป็นไรช้าน้ำหนักลดอีกแล้วอ่ะ
ลดเหมือนกัน
บอดี้สแลม
ห้าสิบแปด
ส่งเหมือนพี่ปิ๊กใช่ไหมแล้วก็นึกว่าปิ๊กไม่ห้าพี่ปิ๊กบอดี้สแลม
งงอ่ะ
ปิด
เขาชื่อปิ๊ด
พี่ปิ๊ก ปิ๊กปิ๊ก ไหวปะ เจมไม่เคยไหวอ่ะเอาจริง
มันไหวแต่มันแผลอะ
อ้าวไม่ต้องรีบเนี่ยกี่คนเองสิบกว่าคน
จอยเข้าไปเลยเดี๋ยวไปห้องน้ำชาเลย
ได้โอกาสแล้ว ไม่ห้ามเหรอ พี่ดึงดึงตัวนิดนึงดิ
ไปดิ
ๆฮะ อืม
เอาเร็วๆดึงดิ
ผัก
จอยอยากไปก็ไป
ขอบคุณมากโอ๊ยบ้าเหรอเสียภาพโพสหมด
นะไม่
ไม่เหลือแล้ว
จอย
ไม่เหลือแล้ว
ทุกคนตอนนั้นเขาแบบอย่างเงี้ยทุกคนโอ๊ย
นี่
ด้วย
ถ้าไม่ออกมาจะเข้าไปโบกแล้วนะ
อ๋อ
จอยไม่ไหว
เปลี่ยนเซตผู้ชายได้ไหม <laughs> เซตนี้ไม่ไหวแล้วอะเข้าไปแล้วไม่เกิดอะไรกับชีวิตขึ้น
ขอเสียงหน่อย
โอ๊ย